สวัสดีครับ ผมนายศุภกร แม้นเนตร วันนี้จะมาทำโครงการนะครับ เรื่องดัดแปลงแก้ไขโปรแกรมให้ส่งเฉพาะค่าตัวเลขอุณหภูมิ หน่วยองศานะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ดับเบิลคลิกครับ เข้าที่ Arduino เราต้องเชื่อมต่อบอร์ดก่อนนะครับ ครับ เรามาเริ่มเปลี่ยนที่หน้าค่านี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันของผม สี่ร้อยสามสิบจุดศูนย์ ส่วนอันนี้ผมก็จะเป็น สามแปดสอง นะครับ แล้วก็มาใส่ slash บรรทัดนี้ แล้วก็ slash บรรทัดนี้ครับ แล้วก็ตรวจสอบ ว่าดูมันว่ามัน error ไหมนะครับ แล้วก็อัปโหลด แล้วกด Serial Monitor ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะแสดงค่าแล้ว โอเคครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ